ขาด หาย ชอบเนี่ยมีตัวสะกดบอใบไม้ขอไข่ยอยักษ์บอใบไม้อย่างเงี้ยดอเด็กเนี่ย ถามว่าเราเห็นแบบนี้แสดงว่าคำนี้มันมีเสียงตัวสะกดไหม
มี
มีมันเห็นรูปมันก็ต้องมีถูกไหมคะแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่ามีคำบางคำที่ไม่มีตัวสะกดให้เราเห็นแต่เวลาเราออกเสียงอ่ะมันจะมีเสียงตัวสะกดอยู่ด้วยนั่นคือคำที่ผสมกับสระอะไรคะ เมื่อกี้ผ่านมาเมื่อกี้
สระเกิน
สระอะไรที่เขียนมาแล้วไม่มีไม่เห็นตัวสะกดแต่เวลาออกเสียงเหมือนมีตัวสะกดอยู่ด้วย
สระอาม
อัมไอไอเอาเห็นไหมคะสระเหล่านั้นแหละนะคะนั่นคือประเด็นนะคะคือสระอัมไอ ไอ เอาครูถึงบอกว่าที่เราพูดเมื่อกี้ความจริงถูกส่วนใหญ่เลยก็คือทุกตัวที่มีตัวสะกดเรียกว่าพยางค์ปิดนะคะแต่พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกซะทีเดียวเพราะว่ามันมีคำที่ผสมด้วยสระสี่ตัวนี้เห็นไหมคะเวลาเขียนจะไม่มีตัวสะกดให้เราเห็นแต่เวลาออกเสียงจะมีเสียงตัวสะกดด้วยเห็นไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยางค์ปิดคือพยางค์ที่มีเสียงเสียงที่ครูขอเน้นเลยมีเสียงมีเสียงมีเสียงตัวสะกดอยู่ด้วย นะคะ เอาง่ายๆก็คือเหมือนแบบคำหนึ่งคำอ่ะมีเสียงไปอุดตรงตูดมันไว้อะค่ะเรียกว่าพยางค์ปิดมีเสียงอุดแต่จำว่ามันต้องเป็นเสียงอ่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง คำว่าอะไรบ้าง ที่เป็นพยางค์ปิด
ถาม
ถาม เสียงตัวสะกดคือตัวอะไรคะมอม้า
มอม้า
คำว่าเสาเป็นไหมเป็นพยางค์ปิดไหมเป็นมีเสียงตัวสะกดคือตัวอะไรคะ
เวอร์
วอแหวนถูกต้องค่ะต่อไปคำว่าไป พยางค์ปิดไหมปิดมีเสียงตัวสะกดคือตัวอะไรคะยอยักษ์เห็นไหมคะนับเสียงเนาะเราไม่นับรูปไม่เห็นตัวสะกดเลยแต่มีเสียงอุดอยู่ตรงตูดด้วยคือเสียงยอยักษ์นะคะอะไรอีก สวยได้ไหม ได้ไหม ได้ค่ะเสียงอะไรคะเสียงตัวสะกดคือเสียงอะไรคะ ยอยักษ์ต่อไปคำว่าเมีย ได้ไหม เสียงตัวสะกดคือตัวอะไร
มอมมี
ได้ไหมคำว่าเมียได้ไหม
ไม่ได้
คำว่าเมียมีเสียงตัวสะกดไหม มอสระอะไร
เอีย
มอสระเอียเมียตัวสะกดคือเสียงอะไร
เมีย
ไม่ต้องพยายามหาหรอกมันไม่มีนะคะมันมอเอียเมียแค่นั้นจบเลยเพราะฉะนั้นคำว่าเมียได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะแค่นั้นเห็นละนะคะต่อไปคำว่าชั่ว ได้ไหม ชั่วมีเสียงตัวสะกดไหมคะ เสียงอะไร
มันมีตัวสะกด
ตกลงมีหรือไม่มีเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีค่ะคำว่าชั่วชอสระอะไร
อัว
สระอัวเห็นไหมคะวอแหวนตรงนี้ไม่ใช่ตัวสะกดที่ครูยกตัวอย่างขึ้นมาเพราะครูต้องการให้เราสังเกตถ้าเขาถามเรื่องของตัวสะกดสระที่จะชอบเอามาออกหลอกเราคือสองสระสองตัวนี้แหละคือสระเอียกับสระอัวเพราะตัวด้านท้ายมันจะเป็นวอแหวนกับยอยักษ์ทำให้เรารู้สึกงงว่าเฮ้ยยอยักษ์เป็นตัวสะกดวอแหวนเป็นตัวสะกดแต่ไม่ใช่มันคือสระเข้าใจไหมคะเอียอัวไม่มีตัวสะกดนะคะไม่มีนะคะต่อไปค่ะพยางค์เปิดพยางค์เปิดก็ คือเหมือนกันเลยพยางค์เปิดตรงกันข้ามเลยค่ะก็คือพยางค์เมื่อกี้พยางค์ที่มีเสียงตัวสะกดเพราะฉะนั้นพยางค์เปิดก็คือพยางค์ที่ไม่มี
ตัว
ไม่มีเสียงไม่มีตัวอีกแล้วไม่มีเสียงตัวสะกดนะคะไม่มีเสียงตัวสะกดไม่มีเสียงตัวสะกด อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง เธออย่างนี้เห็นไหม ทอสระเออเธอไม่มีเสียงตัวสะกดใช่ไหมคำว่าอะไรอีก ปู เนี้ย ปอปลาสระอูไม่มีเสียงตัวสะกดคำว่าอะไรอีกโช เนี้ยชอโอโช ภาษาไทยตัวไหนที่มีตัวการันเราจะไม่ออกเสียงถูกไหมคะเอออะไรอีกคำว่าอะไรอีก
เมีย
เมียเห็นไหมความเจ็บปวดนะคะสามารถทำให้เราลุกขึ้นได้นะคะเมียชั่วเมื่อกี้นะคะเรายกมาตรงนี้เลยเห็นไหมนะคะอันนี้ถือว่าเป็นสระเป็นพยางค์เปิดนะคะพยางค์เปิดอันนี้เรียกว่าเก็บเอาประสบการณ์มาสอนเรานะคะ <laughs> ถ้าตอบผิดแล้วเราก็มายกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะถือว่าใช้ได้นะคะไม่มีเสียงตัวสะกดพยางค์ปิดเปิดนะคะ ความจริงมีน้อยนะอยากถามทุกคนเลยอยากแบบครูอยากยกตัวอย่างคำแล้วก็ถามทุกคนเลยว่าเป็นพยางค์ปิดพยางค์เปิดอะไรอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวในแบบฝึกหัดจะมีแล้วเราจะรู้นะคะว่ามันปิดหรือเปิดอ่ะอันนี้ไงนี่ไงนะคะเขียนมาเองแล้วก็ลืมเฉยเลยนะคะอ่ะลองทดสอบดูค่ะว่าคำเหล่านี้เป็นพยางค์ปิดหรือเปิดครูให้เวลาทำสองนาทีเริ่มเลย พิจารณาเองเป็นพยางค์ปิดหรือพยางค์เปิดถ้าไม่กลับไปเปิดดูได้จะดีมาก เออเริ่มเย็นแล้ว ตอบแค่ปิดเปิดปิดเปิด ปิดหรือเปิด
คุณหายใจต่อไป ตัวมันยัง นี่ไง น้องมันโฆษณา
เสร็จยังคะ อ่ะเฉลยค่ะจอดปิดหรือเปิดคะ
ปิด
ปิดดีมากค่ะตัวสะกดคือเสียงอะไรดอเด็กต่อไปเธอปิดหรือเปิด
เปิด
เปิดถูกต้องค่ะไม่มีเสียงตัวสะกดโชปิดหรือเปิดคะ
เปิด
เปิดแล้วไปยกตัวอย่างคำที่เป็นแบบฝึกหัดทำไมไม่เข้าใจนะคะขายปิดหรือเปิด
ปิด
ปิดค่ะมีเสียงตัวสะกดคือตัว
ยอยักษ์
ยอยักษ์ค่ะคำว่าเราปิดหรือเปิดคะ
ปิด
ปิดดีมากค่ะมีเสียงตัวสะกดคือเสียงอะไร
วอแหวน
วอแหวนค่ะเราเรานะคะต่อไปคำว่าเพราะค่ะปิดหรือเปิด เปิดค่ะพอรอออกเพราะถูกไหมคะไม่มีเสียงตัวสะกดมันปิดหรือเปิดปิดตัวสะกดคือเสียงอะไร
นอนหนู
นอนหนูดีมากต่อไปอยู่ปิดหรือเปิดคะ
เปิด
เปิดค่ะถูกต้องนะคะอย อูเอกอยู่นะคะไม่มีตัวสะกดชั่วปิดหรือเปิด
เปิด
เปิดเปิดนะคะเปิดเชียร์ปิดหรือเปิด
เปิด
เปิดถูกต้องค่ะเปิดถูกต้องโอเค โอเคเนาะนะคะปิดเปิดต่อไปค่ะอีกประเด็นหนึ่งชอบถามเหมือนกันพยางค์เป็นพยางค์ตายเรียนกันมาตั้งแต่สมัยประถมละมีความแม่นยำในพยางค์เป็นพยางค์ตายมากน้อยแค่ไหนคำเป็นคำตายพยางค์เป็นพยางค์ตายเหมือนกันจำไว้นะคะพยางค์เป็นพยางค์ตายคำเป็นคำตายให้พิจารณาตัวสะกดก่อนเป็นลำดับแรกสมมติได้คำมาปุ๊บถามข้อใดต่อไปนี้มีคำอ่ามีพยางค์เป็นมากที่สุด ดูเลยว่าคำนั้นมีตัวสะกดหรือเปล่านะคะถ้าตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่นมยวงนมยวงอ่ะที่เราชอบจำกันแสดงว่าเป็นคำคำเป็นนะคะนมยวง แต่ถ้าตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กบฏกบดแสดงว่าเป็นคำตายนะคะคำตาย แต่ครูถามว่าในภาษาไทยเราเนี่ยทุกวันนี้เราไม่มีโอกาสได้เจอตัวสะกดเนี่ยที่มันตรงมาตราทั้งแปดมาตราแบบนี้หรอกนะคะมันจะมีคำที่สะกดไม่ตรงมาตราอีกรู้จักคำที่สะกดไม่ตรงมาตราไหมคือออกเสียงตัวไหนแต่ไม่ได้ใช้พยัญชนะตัวนั้นสะกดในภาษาไทยจะมีแค่สี่มาตราเท่านั้นที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตราก็คือกบฏ กับนอนหนู สามสี่ตัวนี้เลยนะคะตัวอื่นมอม้ายอยักษ์วอแหวนงองูออกเสียงตัวนี้ต้องใช้ตัวนี้สะกดไม่มีพยัญชนะตัวอื่นที่มาสะกดแล้วออกเสียงแบบนี้อีกแล้วนะคะแต่อย่างกอไก่ออกเสียงขอไข่ก็ใช้สะกดได้เป็นเสียงกอไก่ใช่ไหมเช่นคำว่าเลขอย่างเงี้ย ใช้ขอไข่สะกดออกเสียงกอไก่ถูกไหมคะเราเรียกว่าสะกดไม่ตรงมาตราต่อไปคำว่าลาบเงี้ยพอสำเภาสะกดแต่ออกเสียงบอใบไม้ได้นะคะเรียกสะกดไม่ตรงมาตราคำว่าราก นะคะชอช้างสะกดแต่ออกเสียงดอเด็กเรียกว่าสะกดไม่ตรงมาตรานอหนูเช่นคำว่ามาร รอเรือสะกดแต่ออกเสียงนอหนูเรียกว่าสะกดไม่ตรงมาตรามีแค่สี่มาตราเท่านั้นที่มีตัวสะกดไม่ตรงแบบนี้สี่มาตราที่ถูกขีดเส้นใต้ออกเสียงอะไรต้องใช้ตัวนั้นสะกดใช้ตัวอื่นสะกดไม่ได้นะคะ อ่ะทีนี้ถ้าพิจารณาแล้วว่าตัวสะกดอยู่ในมาตราไหนก็ตอบได้เลยว่าเป็นพยางค์เป็นหรือตายนมยวงเป็นกบฏตายนะคะแต่ถ้ามันไม่มีตัวสะกดเราก็ต้องมาพิจารณาเสียงสระถูกไหมคะสระเสียงยาวจะเป็นคำ
เป็น
เป็นเสียงสั้นจะเป็นคำ
ตาย
ตายนะคะนี่มันเป็นเซนส์อะ เสียงสั้นต้องตายถูกไหมคะความรู้สึกคนไทยเราถ้าพูดอะไรสั้นๆเนี่ยมันหมายถึงตายถูกไหมคะสระเสียงยาวเป็นยังเป็นคำเป็นส่วนสระเสียงสั้นเป็นคำตาย เนาะ แต่ถ้ามีตัวสะกดจะไม่สนใจสระนะดูตัวสะกดเป็นหลักถ้ามันไม่มีตัวสะกดถึงจะมาดูสระนะคะอ่ะอีกสิบคำค่ะลองดูซิว่าสิบคำนี้เป็นคำเป็นเป็นพยางค์เป็นหรือพยางค์ตาย ให้เวลาสองนาทีเหมือนเดิม เป็นตายเป็นตาย บางคนเขียนคำว่าเป็นคำว่าตายขี้เกียจกว่านั้นก็เขียนปตปตนะคะปปตเต่าอย่างเงี้ยนะคะ ง่ายมาก มีตัวสะกดดูตัวสะกดก่อนเลยนะคะถ้าไม่มีตัวสะกดถึงจะไปดูสระ เสร็จหรือยัง อ่ะเฉลยนะคะคำว่าเหมือนเป็นหรือตาย
เป็น
เป็นค่ะดีมากเก็บค่ะ
ตาย
ตายค่ะตัวสะกดคือตัวบอใบไม้เนาะสวยเป็นหรือตาย
เป็น
เป็นค่ะตัวสะกดคือยอยักษ์ราดเป็นหรือตาย
ตาย
ตายค่ะเสียงสะกดคือเสียงดอเด็กเนาะแต่นี่สะกดไม่ตรงมาตราไม้เป็นหรือตายคะ
เป็น
เป็นค่ะถูกต้องเพราะว่าคำว่าไม้เสียงตัวสะกดคือเสียงอะไรยอยักษ์ค่ะดีมากนะคะเสียงยอยักษ์ก็คือเป็นคำเป็นเลย เป็นหรือตายเป็นค่ะตัวสะกดคือเสียงยอยักษ์นะคะเปรียบ
เป็น ตาย
ตายค่ะตัวสะกดคือตัวบอใบไม้ภูมิ เป็นค่ะเสียงสะกดคือเสียงมอม้านะคะต่อไปกลัว
เป็น
เป็นค่ะมีเสียงตัวสะกดไหม
ไม่มี
ไม่มีค่ะแต่สระที่ผสมคือสระอะไรคะสระอัวเสียงสั้นหรือเสียงยาว
อัว ยา
ยาวก็เป็นคำเป็นอย่างเงี้ยค่ะต่อไปฤทธิ์ค่ะ ตายถูกต้องค่ะเพราะเสียงตัวสะกดเป็นเสียงดอเด็กโอเคนะคะอันนี้คือเป็นตายเนาะต่อไปค่ะอีกอย่างหนึ่งค่ะชอบออกเหมือนกันคะรุละหูค่ะคำคารุละหูคืออะไรนะคะคารุนี่ไง
ตาย ดอเด็ก
คารุเนี่ยรากศัพท์ของคำว่าอะไรนะครูเห็นไหมคะคำว่าคารุเนี่ยเป็นรากศัพท์ของคำว่าครูนะคารุหมายถึงเสียงหนักเพราะฉะนั้นคนเป็นครูต้องทำงานอะไรคะทำงานหนักนะคะทำงานไม่ใช่หนักธรรมดาทำงานโคตรหนักนะคะต้องบอกอย่างนี้นะคะถ้าเป็นครูนี่นะคะคำคารุค่ะเสียงหนักเป็นลักษณะแบบไหนบ้างคำคารุที่บอกว่าเป็นเสียงหนักอันแรกค่ะคือทุกตัวที่มีตัวสะกดมีเสียงสะกดนี้ดีกว่าทุกตัวที่มีเสียงสะกด เป็นคำครุหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ลงเดียวกันสมมติว่าถามเป็นครุหรือเป็นละหุดูเลยว่ามีเสียงตัวสะกดไหมมีปุ๊บตอบเลยว่าเป็นครุจบข่าวไปเลยไม่ต้องดูอะไรอย่างอื่นนะคะแต่ถ้าไม่มีตัวสะกดและมันยังผสมสระเสียงยาว ก็ยังถือว่าเป็นคำครุอยู่นะคะ มีเสียงตัวสะกดถ้ามันไม่มีเสียงตัวสะกดแต่มันผสมด้วยสระเสียงยาวก็ยังเป็นคำครุอยู่นะคะเพราะฉะนั้นพวกสระอัมไอไอเอาถือว่าเป็นคำครุไหม อัมไอเอาเป็นคำครุไหม
เป็น
เป็นเพราะว่าอะไรคะ
มีตัว
มีเสียงตัวสะกดอยู่ถูกไหมคะเป็นครุหมดเลยต่อไปค่ะละหุละหุก็แปลว่าเบาเหมือนเวลาได้รับการลงโทษเป็นละหุโทษเนี้ยก็คือเป็นโทษขนาดเบาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ่ะคำละหุก็คืออะไรคะไม่มีเสียงตัวสะกด ไม่มีเสียง ตัวสะกด ก็ตรงข้ามกับคำครุแหละและผสมสระเสียงสั้นนะคะผสมสระเสียงสั้น ยกเว้นค่ะคำว่าบอบอก็สามตัวนี้อ่ะลองดูดีๆบอเนี่ยเวลาผสมก็คือบออบอถูกไหมบอก็บออบอไม่เอกบอก็กอไม่โทก็ความจริงสามตัวนี้ผสมสระเสียงยาวหมดเลยถูกไหมคะความจริงน่าจะเป็นคำคารุแต่เขายกเว้นให้สามตัวนี้เป็นคำละหุนะคะเป็นคำละหุจำไว้นะคะคารุละหุเอออันนี้ทำไมคุณไม่เห็นมีแบบฝึกหัดให้ทำเลยเนี่ยนะคะคารุละหุนะคะ คำคารุคำละหุ ทีนี้ในบทประพันธ์เนี่ยนะเวลาเราเจอนะคะอีกอย่างนึงครูบอกให้สระอำค่ะ นี่สำคัญมากสระอำเนี่ยเป็นได้ทั้งคารุละหุ เป็นได้เป็นได้ทั้งคารุละหุ จะรู้ได้ไงแล้วแต่กวีค่ะ เป็นสระตามใจกวีนะคะคนแต่งอ่ะเขาอาจจะอยากให้อ่าสระอำเอามาอยู่ในตำแหน่งคารุก็ได้หรือละหุก็ได้นะคะปกติคำคารุละหุเราจะชอบเจอในบทประพันธ์ใช่ไหมอยู่เฉยๆแล้วไม่มีการมาพูดเป็นเสียงสั้นยาวสั้นยาวสั้นยาวสลับกันหรอกถามว่าบทประพันธ์ชนิดไหนที่มีคำคารุละหุ
ฉัน
ฉันถูกต้องนี่เก่งภาษาไทยมากเลยนะคะใช้ได้มากนะคะโอเคเป็นลูกพ่อขุนรามคำแหงกลับชาติมาเกิดไหมไม่เนาะนะคะโอเคเป๊ะมากนะคะอ่ะฉันค่ะจะมีการบังคับคำคารุละหุนะคะทีนี้มันไม่มีแบบฝึกหัดให้ทำนะคะแต่ครูจะขอทดสอบเราด้วยการถามหมดเลยครูคิดมาหนึ่งคำถามหมดเลยว่าคำนี้เป็นคารุหรือละหุเป็นพยางค์ปิดหรือพยางค์เปิดเป็นคำเป็นหรือคำตายอ่ะคิดตามนะคะอ่ะคำนี้ค่ะคำว่าเจอ ปิดหรือเปิดถามก่อนพยางค์ปิดหรือพยางค์เปิดมีสติแล้วก็ตอบสิคะ
เปิด
ปิดหรือเปิด ทุกอย่างต้องถามว่ามีตัวสะกดไหมมีตัวสะกดไหม
ไม่มี
ไม่มีเสียงตัวสะกดเป็นพยางค์นะคะเปิดแค่นั้นเป็นคำเป็นหรือคำตายมีเสียงตัวสะกดมีตัวสะกดไหมไม่มีสระสั้นหรือยาวคะ
เปิด ยาว
ยาวเป็นเป็นหรือตายเป็นเห็นไหมคะคารุหรือละหุคะมีตัวสะกดไหม
เป็น ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีสระเสียงสั้นหรือยาว
ยาว
ยาวแสดงว่าเป็นคำ คารุโอเคนะคะเออต่อไปมีสติต้องมีสติแล้วก็ลองตอบดูนะคะคำว่า เฉย พยางค์ปิดหรือพยางค์เปิดคะคำนี้ ปิดหรือเปิดปิดค่ะมีเสียงตัวสะกดคือตัว
ยอ
ยอยักษ์เป็นคำเป็นหรือคำตาย ตัวสะกดคือเสียงอะไรยอยักษ์เป็นหรือตายเป็นค่ะเป็นคารุหรือละหุมีเสียงตัวสะกดไหม
เป็น
มีตอบเลยค่ะเป็นคำ
มี คารุ
คะรุถูกต้องแบบนี้นะคะต่อไปค่ะคำว่า ตา คำว่าตาตา เป็นพยางค์ปิดหรือเปิด
เปิด
เปิดค่ะมีเสียงตัวสะกดไหมเนี่ยไม่มีถูกไหมคะเป็นคำเป็นหรือคำตาย
ทำเป็น
คำเป็นค่ะเพราะว่า
สระ
สระเสียงยาวถูกไหมคะเป็นคารุหรือละหุ เป็นคำคารุถูกต้องไม่มีเสียงตัวสะกดแต่สระเสียงยาวนะคะอีกคำหนึ่งเพื่อความมั่นใจนะคะคำว่า จะ พยางค์ปิดหรือเป็นพยางค์เปิด จะจออาจจะปิดหรือเปิด
เปิด
เปิดค่ะเพราะว่าไม่มีเสียงตัวสะกดคำเป็นหรือคำตาย คำตายค่ะเพราะว่าไม่มีตัวสะกดสระเสียงอะไรเนี่ยเสียงสั้นคารุหรือละหุ
ตาย เสียงสั้น ละ
เป็นคำละหุถูกต้องไม่มีตัวสะกดและผสมสระเสียงสั้นนะคะคนที่ยังตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องวอรี่เพราะเราได้หลักการไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้มันสามารถฝึกได้วันๆนั่งเขียนทั้งสิบคำแล้วมานั่งฝึกเป็นตายปิดเปิดคารุละหุแบบนี้จนคล่องหรือบางคนขับรถไปติดไฟแดงเจอป้ายนั่นป้ายนี่ก็
สั้น
โคตรเป็นพยางค์ปิดอ่าเป็นอ่าคำตายเป็นคำคารุอย่างเงี้ยค่ะนะคะรอเวลาไปนะคะดูป้ายตามข้างทางแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูว่าเป็นคารุละหุหรือว่าเป็นพยางค์ปิดเปิดหรืออะไรนี้คล่องรับรองนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบทำซ้ำอ่ะหรือมันผ่านหูเราตลอดหรือเราได้มีโอกาสทำตลอดมันจำได้นะอันนี้ครูพูดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขามีเทคนิคให้เราจำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเนื้อหาวิชาการเขาก็เลยมักจะให้เราจำเป็นบทกลอนเป็นบทเพลงซึ่งเราสามารถเอาไปท่องได้เอาไปร้องได้ถูกไหมถ้าเราไปท่องไปร้องได้มันจะติดหูติดปากเราไปตลอดถูกไหมคะแล้วจะจำได้นะคะเหมือนแลคตาซอยห้าบาทมีกี่มิลลิลิตรคะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบห้าถามว่ามีใครสนใจไหมว่าแลคตาซอยมีกี่มิลลิลิตรไม่ได้สนใจแต่ถามว่าเรารู้ได้ยังไง มันฟังผ่านหูมาถูกไหมคะฟังเปิดอะบางครั้งล้างจานไม่สนใจหรอกนะคะบางครั้งก็เผลอร้องตามไปด้วยเลยนะคะถูกไหมคะเป็นแบบสัญชาตญาณของคนเราอ่ะเหมือนได้ยินอะไรแบบมันคุ้นหูอ่ะเพลินๆก็ร้องตามเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่แหละเราทำบ่อยๆทำซ้ำๆฝึกบ่อยๆรับรองว่ามัน ถึงไม่อยากรู้มันก็จะรู้อยู่ในหูนี่แหละฉันไม่อยากรู้เลยว่าแลคตาซอยห้าบาทมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรแต่มันฉันฟังกรอกหูมาจนแบบมันเข้าไปในตัวฉันแล้วฉันรู้ว่ามีกี่มิลลิลิตรละอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราควรจะต้องทำเนาะภาษาไทยนี่ฝึกฝนบ่อยก็ได้นะคะอ่ะต่อไปค่ะ มีได้เทคนิคไปแล้วก็ ถ้าไปอ่านเองก็เราก็จะเข้าใจมากขึ้นละนะคะเพราะหนังสือบางเล่มอ่ะแม้ว่าจะมีคำอธิบายแต่ครูเชื่อว่าบางคนจะรับสารจากการฟังได้ดีกว่าการอ่านอ่านเราไม่เข้าใจแต่พอมานั่งฟังมีคนอื่นมาพูดให้ฟังอ่ะจะรู้สึกว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองพอกลับไปในสมุดอ่านหนังสือก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็พูดเหมือนกันนี่หว่าแต่ทำไมฉันอ่านแล้วไม่เข้าใจพอมาเปลี่ยนเป็นคนอื่นมาพูดให้ฟังทำไมฉันเข้าใจและนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนมานั่งอยู่ที่นี่นะคะโอเคต่อไปค่ะเรามาดูแบบแบบทดสอบค่ะเรื่องระบบเสียงในภาษาพูดหมดเลยค่ะที่ครูสอนมาเมื่อกี้ ออกหมดเลยนะคะในนี้อ่ะข้อใดมีสระเลื่อนทุกคำคืออะไรคะสระเลื่อนที่จำว่าอะไรนะ
สระ
สระเลื่อนหรือสระผสมบางครั้งเขาถามสระไม่ไม่ถามสระผสมนะถามสระเลื่อน
ผสม
เลื่อนหรือผสมผสมอ่ะครูชอบให้จำว่า เมียเบื่อผัวผู้หญิงชอบจำเมียเบื่อผัวผู้ชายชอบจำว่าผัวเบื่อเมียนะคะเพราะว่าทุกคนต่างอยากเป็นผู้กระทำทั้งนั้นนะคะผัวเบื่อเมียหรือเมียเบื่อผัวก็ได้นะคะอ่ะ มีสระเลื่อนทุกคำ ข้อไหนคะ
ข้อสาม
ข้อไหนที่เลื่อนทุกคำทุกตัวเลย
ข้อสาม
ข้ออะไรคะ
ข้อสาม
ตอบสามนะคะข้อหนึ่งอ่ะดูก่อนข้อหนึ่งมีคำว่าอะไรที่ไม่ได้เป็นสระเลื่อนบ้าง
และ
คำว่าแระถูกต้องค่ะไม่เลื่อนสระแอะถูกไหมมีคำว่าอะไรอีกไม่เลื่อน คำว่าอะไรอีกไม่เลื่อนเจ้านี่ไงเจ้านี่ผสมว่าไงคะคำผสมว่าจอ
เก้า
จออาหรือจออะ